สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง KJ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาหาของอร่อยกันทานอีกแล้ว ซึ่งร้านนี้เราเคยมาละครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้มาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ และมาแบบกินอาหารจานเดียวบ้างว่ารสชาติจะเป็นยังไง และโอเคหรือไม่ไปชมกันเลยจ้า และนี่นะคะ เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ใครหลายคนน่าจะผ่านมาทานกันแล้วหลายคนนะคะแต่ใครที่ยังไม่เคยนะคะ ก็มาชมกันได้ และนี่เป็นราคาอาหารจานเดียวนะคะ เริ่มที่ สี่สิบห้า บาทนะคะ เพื่อนๆ อาหารทะเล ส่วนเป็นกับข้าวก็มีนะคะ เริ่มที่ แปดสิบ บาท และวันนี้นะคะ เราก็สั่งนี่เลย ผัดพริกแกงทะเลกุ้งนะคะ หกสิบ บาทนะคะ มาแบบนี้เลย เราสั่งแบบ original ของเขาเลย ก็คือใส่มะเขือ ใส่กะเพรา ใส่พริกแกงของเครื่องแกงแบบนี้เลยนะคะ ปกติเราจะชอบ add on แบบประหลาดประหลาดนะคะ วันนี้เราเอาแบบที่ร้านเขาทำเลย นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คุ้มไม่คุ้มดูเอาเลยนะคะ และจานต่อไปมาดูกันว่าคืออะไร จานนี้เป็นกะเพรารวมนะคะ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ได้กั้งด้วย ไข่ปลาก็มานะคะ มีปูด้วย หมึกหอย อ่า กุ้ง พื้นฐานมีเนื้อปลาด้วยนะคะ มาแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครกำลังตามหาร้านอาหารตามสั่งนะคะ ก็แวะมาชิม มาทาน มาชมกันได้นะคะ และจานต่อไปก็เป็นผัดฉ่าปลานะคะจำไม่ได้ว่าปลาอะไร ปลาชิงช้างเหรอหรือปลาอะไรสักอย่างนี่แหละ ไม่ใช่ปลาชิงช้าง <laughs> พูดผิด แต่จำไม่ได้ว่าปลาอะไรนะคะ เนื้อก็หน้าตาแบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ คือได้ยินผิดนะคะ คิดว่าเป็นผัดฉ่า ก็เลยเขียนผัดชาไปได้ผัดชาตามที่เขียนนะคะ จริงๆคนที่เขากินเขาอยากจะผัดขึ้นช่ายอ่ะหูเราไม่ดีอีกนะคะ ต้องขออภัยผู้ร่วมมาทานด้วยกันนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะตามมาทานนะคะ ก็มาที่ร้านนี้เลย ป้ากา อาหารทะเลนะคะ ที่อ่างศิลา ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุงหนิง KJ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า